สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่ง comp ที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองเอาไปไต่ rank กันดูนะครับเป็น comp ที่ผมรู้สึกว่าแม่งเก่งมากๆเล่นง่ายด้วยนะครับเป็น comp Yunara Ryze แบกนั่นเองนะครับโดยที่ comp นี้นะครับใช้ตัวละครราคาน้อยมากๆมีแค่ตัว1บาท2บาท3บาท4บาทแค่นั้นเองครับตัว5บาทใน comp นี้ไม่มีเลยแล้วก็มีกระโดดไปเป็น Ryze ตัว7บาทเลยแค่นั้นเองครับ comp มันใช้เงินน้อยมากๆนะถ้าเทียบกับพวกบอร์ด Fast 9บอร์ด Legend อะไรกันนะครับมันค่อนข้างใช้เงินน้อยกว่าแล้วก็เก่งด้วยนะครับแต่อาจจะสู้บอร์ดพวกนั้นไม่ได้แล้วครับเพราะว่า max cap มันสูงกว่าเนาะแต่ comp นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง comp ที่เล่นง่ายมากๆแล้วก็ใช้ไต่ rank ได้ดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองแนะนำทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะโดยที่ต้นเกมนะครับพยายามหาตัวที่เป็นไอโอเนีย2ดาวให้ได้เยอะที่สุดนะถ้าเกิดเจอมาสามารถไปเล่นได้เลยนะครับเพราะว่า key สำคัญเลยเราควรจะปลดล็อกตัวของเคนเนนแล้วก็โคโบโกะให้ได้นะครับ2ตัวนี้สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเกิดไม่มี2ตัวนี้เราจะเปิดไอ้4มุมเมืองไม่ได้นะครับก็คือเปิดเผ่าที่เป็นเมืองอ่ะ4เผ่าเพื่อที่จะปลดล็อก Ryze มาเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับโดยเราควรจะมีตัวพวกนั้นนะครับวิธีปลดล็อกของเคนเนนก็คือเราควรจะมีตัวยอร์เดนหรือไม่ก็ไอโอเนียนะครับให้ครบ8ดาวนั่นเองก็คือเอาดาวของทุกตัวมารวมกันให้ครบ8มันก็จะปลดล็อกเคนเนนนั่นเองนะส่วนโคโบโกะนี่ก็จะคล้ายๆกับเคนเนนเลยนะครับแต่เปลี่ยนจากตัวยอร์เดนกับตัวไอโอเนียเป็นบูเซอร์หรือไม่ก็อินโวเกอร์ให้ครบแค่6ดาวนะครับโคโบโกะจะใช้จำนวนน้อยกว่านี่เลยที่ผมติ๊กให้ดูเมื่อกี้นะแค่6นะครับก็ถ้าเกิดต้นเกมเรามีพวกตัวไอโอเนียหรือไม่ก็ตัวบูเซอร์ตัวไอพวกยอร์เดนอะไรพวกนั้นอ่ะจำนวนเยอะก็สามารถเลือกที่จะไปเล่น comp นี้ได้เลยนะเพราะว่าช่วงกลางเกมเราจะปลดเคนเนนกับโคโบโกะมาเล่นนั่นเองแต่ว่าข้อไอ้นี่ก็คือควรจะต้องเวล7นะของโคโบโกะนะครับแต่ว่าเคนเนนเวลไหนก็สามารถปลดล็อกได้นะครับส่วนในเกมนี้นะครับต้นเกมผมได้มาเป็นตัวของเชน2ดาวแล้วก็พวกตัวไอโอเนียครบเลยนะผมก็สามารถเปิดเป็นไอโอเนียแล้วก็แบกช่วง stage 2มาได้นะครับใช้เป็น ตัวของเชนแทงหลักนะส่วนจินผมก็จะใช้เป็นตัวถือของให้ยูนาร่านะครับของ BS ของยูนาร่าก็จะมีเป็นกุนซูนะครับที่ควรจะมีเลยนะแล้วก็ IE ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็อะไรก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราได้อะไรเลยถ้าจะให้ผมแนะนำ BS จริงๆผมก็แนะนำเป็น Giant Slayer นะเพราะว่าตัวมันยิงโดนตัวแท้งได้หลายตัวนะครับก็ใส่เป็น GS ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะหรือก็อาจจะใส่เป็น2กุนซูก็ได้แบบเน้นซอยไวๆไปเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคครับส่วนในรอบนี้ผมได้มาเป็นเซจูนี่นะเซจูนี่ถ้าเกิดสามารถทำมัน3ดาวได้มันก็สามารถเป็นแท้งหลักได้เลยนะแต่เราจะไม่ได้ roll เซจูนี่ตอนที่เวล7นะครับเราจะไปเล่นเวล8เลยถ้าเกิดมันไม่2เอ้ยมันไม่3ดาวเราก็สามารถไปเล่นเป็นลิงหรือว่าวูคอง2ดาวได้นะครับเป็นตัวแท้งหลักนะก็อยู่ที่ว่าเราได้ตัวอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิงนี่แหละครับที่จะเป็นแท้งหลักนะเพราะว่าเราจะไม่ได้เน้น roll ไอตัวของเซจูนี่สักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเราต้องการที่จะขึ้นเวล9ไปปลดล็อก Ryze มาเล่นด้วยในช่วงท้ายเกมนะครับ ส่วนเรื่อง Augment นะครับที่ผมจะแนะนำจริงๆ ก็ควรจะมีเป็น Augment Econ สัก 1 อันนะ แล้วก็ที่เหลือหยิบเป็น Augment Combat ก็ได้ หรือจะหยิบเป็น Augment Item ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกหยิบมาเป็น Pandora นะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะได้ไอเทม BS ให้ทุกตัวเลยนะ ผมเลยหยิบมานะครับ ส่วนของแสงที่ได้มาจาก Pandora Prismatic ได้มาเป็นStellax แสง แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ ผมเลยให้มันหมุนไปก่อนแล้วกัน แล้วถ้าเกิดสมมุติมันได้เป็นกุนซูแสงหรือไม่ก็ IE แสงขึ้นมา ผมบอกเลยว่าปรับเป็นเรื่องแน่นอน อันนี้ผมก็อ่ะโอเค roll นะครับ เพราะว่าผมได้ยูนาร่ามาเรียบร้อยนะ ก็พยายามจะหาบอร์ดให้มันแข็งที่สุดนะครับ ผมเลยโอเค แวะ roll ไว้นิดหน่อยนะ 3-4 ทีนะครับ แล้วก็ให้ยูนาร่าแบก stage 3ได้แล้ว ตอนนี้ก็คือน่าจะ win streak ได้แน่นอนนะแล้วก็ roll ไปเมื่อกี้ได้เป็นซินเฉา2ดาวด้วย ตอนนี้ผมก็ใกล้จะปลดล็อกตัวของไอ้นี่ได้แล้วนะ ไอ้เคนเน่นนะครับ ขาดอีกแค่ 2 ดาว เดี๋ยวผมค่อยไปหาพวกตัวไอโอเนีย 2 ดาว หรือไม่ก็ ยอร์เดน2ดาวตอนที่เวล7แล้วกัน เพราะว่าผมต้องการที่จะปลดล็อกโคโบโกะด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่ายูนาร่า stage 3มันจะสามารถแบกเราได้หรือเปล่านะ ที่มีของ BS ถึง 2 ชิ้นที่อยู่ในตัวมันนะครับอันนี้คือเจอเป็นบอร์ดยอร์เดนนะยอร์เดนก็เป็นอีกหนึ่งบอร์ดที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับในช่วง meta นี้นะครับ ใครที่เคยเล่นก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าบอร์ดยอร์เดนมันเล่นง่ายแล้วก็เก่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะทำเป็นคอนเทนต์มาให้ทุกคนได้รับชมกันดูนะครับ โอเค ผมก็ลองแวะ roll นิดหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องการตัวไอ้นี่แหละไอ้เนี่ยไอ้ตัวธนูเนี่ยผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะทุกคนขออภัย <laughs> เพราะว่าผมต้องการจะเปิดเป็นฟิยอสนะครับ มันจะทำให้บอร์ดเราแข็งมากยิ่งขึ้นนะ แล้วมันติด Quick Striker คู่กับตัวของยูนาร่าด้วยนั่นเองนะ ส่วนวิธีการ position นะครับ ผมแนะนำให้วางแบบนี้เลย เราจะเอาตัวแท้งของเราวางไว้ตรงที่เซจูนี่อยู่นะครับ แท้งหลักนะ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะมาล้อมตัวแท้งหลักเราใช่ไหมแล้วยูนาร่าเราจะยิงทะลุไปโดนตัวหลังได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีโอกาสยิงโดนตัวหลังนี่เลยครับ นี่คือวิธีการ position นะ ผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับในการเล่น comp นี้นะ ถ้าเกิดโพได้แบบนี้แล้วยูนาร่าช่วง late game มีโอกาสยิง carry ฝั่งตรงข้ามตายเยอะมากๆนะ ก็พยายาม scout ดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเขาเอา carry ไว้ฝั่งไหน ถ้าเกิดเอาไว้ฝั่งขวาก็เอาไว้ที่เดียวกับผมเลย แล้วถ้าเกิดเขาเอาไว้ฝั่งซ้ายแล้วก็ย้ายไปขวานะ แล้วก็เอาตัวแท้งหลักของเรามาวางไว้อีกช่องถัดไปที่มันตรงกับที่ผมบอกนั่นแหละครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะวิธีการ position นะครับ ส่วนรอบนี้ผมได้เป็นซจูนี่2ดาวนะ ก็ใกล้จะขึ้นเวล7ได้แล้วด้วยนะครับ แต่ผมน่าจะขึ้นไปเลยไหมเพราะว่าขาดอีกแค่ไม่กี่บาทเองไหนๆเราก็ชนะมาแล้วแต่ผมเลือกที่จะไม่นะครับเพราะว่าผมต้องการ save เงินนะ ผมรู้สึกว่าบอร์ดผมตอนนี้ค่อนข้างแข็งและไม่จำเป็นต้องขึ้นเวล7เพื่อที่จะ win streak ต่อนะ ผมรู้สึกว่าบอร์ดผมตอนนี้สามารถ win streak ได้เว้ยผมก็เลยโอเคไม่ขึ้นนะครับอยู่นาร่าเราของ 2 ชิ้นน่ะไอเชี่ยมันแบกได้อยู่แล้วเว้ยเศษ3แม่งตัวมันเก่งจริงๆทุกคนนี่เลยเห็นไหม win streak ได้แน่นอนครับ ส่วนไอบอลเพื่อนรักของผม เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ในเกมนี้แหละครับทุกคนมาให้ทุกคนดูว่าไอบอลมันทำอะไรได้นะ แต่ทุกคนก็น่าจะเห็นในช่วงท้ายเกมอยู่แล้วแหละ แต่จะมีเป็นอีก POV หนึ่งเป็นมุมมองของไอบอลนะครับในการเล่นเกมนี้แหละที่ไอบอลมาเล่นนะ เกมเดียวกับผมเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์ในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากติดตามได้เลยบอกเลยว่าเกมนี้เดือดแน่นอนไอบอลเราค่อนข้างจะ go hard or go home นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าท้ายเกมจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค ตอนนี้ก็จบ stage 3เรียบร้อยนะครับ ผมพยายามจะขึ้นเวล8และใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้ลิงมาด้วยก็ถือว่าสวยงามมาก อันนี้ผมอยากจะแวะ roll นิดหน่อยนะ แต่ผมรู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ววะผมขึ้น 8 เลยแล้วกัน แล้วค่อยไป roll ตอนทีเดียวเวล8แล้วกัน ผมไม่ roll และหาไอ้โคโบโกะกับเคนเนนตอนไอเนี่ยเวล7อะผม roll ทีเดียวเวล8แล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับ quest ในการปลดล็อกกับโคโบโกะของเคนเนนนะ เพราะว่าจำนวนดาวผมตอนนี้มันยังไม่พอเว้ยทุกคน มันเลยยังปลดล็อกโคโบโกะกับเคนเนนไม่ได้นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้สำคัญมากๆนะ ต้องปลดล็อกให้ได้นะครับ ไม่งั้น comp เรามันจะไม่ครบนั่นเองนะ โอเค แล้วรอบนี้ผมรู้สึกว่าผมจะแพ้ว่ะ เพราะว่าเจอบอร์ดโยเดนที่ roll โคตรฮิต ก็เลยแพ้ไปนะครับสำหรับ fight นี้เสียดายนะ ไม่งั้นผม win streak ต่อได้นี่มันจะรวยมากๆเลย โอเค ส่วน augment ที่ 3 ก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมมี augment item แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ augment econ นะ แต่รู้สึกว่า augment สีเงินมันไม่มี augment econ เท่าไหร่หรอกครับ ผมน่าจะหยิบมาเป็น combat แล้วกัน หยิบมาเป็น gas cannon นะครับความสามารถก็คือมันจะหักเลือดตัวแผงหลังเราไป 20%แล้วก็ได้ damage amp มา 17 หน่วยนั่นเอง 17%นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างจะทำให้ยูนาร่าเราแรงขึ้นแหละ ผมเลยเลือกหยิบมานะ อันนี้ผมก็ขึ้นเวล8เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลอง roll กันดูว่าผมจะได้ยูนาร่า2ดาวหรือเปล่านะ ส่วนถ้าเกิดได้ลิง2ดาวด้วย มันจะเป็นอะไรที่perfect มากๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะใช้ก็คือทาริกนะ เพราะว่าเราจะเปิดเมืองทากอนนั่นเองนะครับ ทากอนก็จะเป็นอีกหนึ่ง trade ที่เปิดง่ายมากๆ แค่ลงไปตัวเดียวก็เปิดเลยนะครับ ก็ตัวที่เราจะใช้ก็คือตัวของไอ้นี่เองทาริกนั่นเอง เพราะมันเป็นตัว 4 บาทนะและเรียบร้อยครับ ผมได้มาเป็นยูนาร่า2ดาวเรียบร้อย ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะชนะได้แน่นอนครับสำหรับ stage 4เนี่ย เพราะว่าบอร์ดเราค่อนข้างจะแข็งมากๆนะยูนาร่ามีของ BS ถึง 3 ชิ้นเลยนะครับ ส่วนตัวแท้งผมก็มีของ BS เหมือนกันก็คือกากอย ให้ถือเป็นอีเวนต์เช้าด้วยนะครับ ตัวแท้งหลักเรานะ เพราะว่ามันจะต้องการเจาะเกราะมากๆนะครับยูนาร่าไม่งั้นมันจะยิงตัวแท้งไม่ค่อยเข้านะ ก็ใส่เป็นอีเวนต์เช้าให้มันสักชิ้นหนึ่ง อันนี้ผมเป็นอีเวนต์เช้าแสงนะ เพราะว่าผมหมุนมาจากเพโดล่าเบน prismatic ของอเมริสองเรานั่นเองเนาะ โอเคก็ชนะไปได้นะครับบอร์ดเราค่อนข้างจะแข็งมากๆเลย คิดว่าน่าจะไป cap board เวล9ได้แน่นอนครับสำหรับเกมนี้นะ โอเค แล้วรอบนี้ผมก็ปลดล็อกเคนเนนมันแล้วด้วยนะครับ ก็จะเปิดเป็นเมืองไอโอเนียได้นะครับ แล้วก็ติดยอร์เดนด้วยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเอาไปลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอตัวของทากอนเรามันเกินนะ ผมน่าจะเอาลงแทนไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ลงไปแทนไอ้นี่ก่อนนะเรียบร้อยครับ ได้มาเป็น Defender นะ แล้วก็ติดไอโอเนียนะครับ แต่ตอนนี้ไอโอเนียผมเกินอยู่นะ ผมต้องเอาตัวของสินเฉาออกนะ แล้วก็ใส่เป็นโคโบโกะแทนนะครับ ก็เดี๋ยวมาปลดล็อกโคโบโกะกัน ตอนนี้ผมใกล้จะปลดล็อกได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าขาดอะไรนิดหน่อย ขาดอีกหนึ่งดาวนะครับ ผมต้องอัพดาวอีกหนึ่งตัวว่ะ คิดว่าน่าจะต้องอัพเป็นตัวของ ยอร์เดนแหละ น่าจะต้องอัพเคนเนน2ดาวแหละมั้ง หรือไม่ผมก็อาจจะอัพเป็นInvoker อีกสักตัวหนึ่ง แต่ว่า Invoker เรามีแค่ไอตัวนกนี่เองนะครับ นกนี่มันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้วะทุกคน <laughs> นั่นแหละก็ใกล้แล้วขาดอีกแค่ดาวเดียวนะ ก็ถ้าเกิดได้โคโบโกะเมื่อไหร่ผมก็จะเก็บเงินขึ้นเวล9แล้ว ไม่น่าจะ roll แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะต้อง roll อยู่เพราะว่าต้องการโคโบโกะจริงๆ เราจะต้องไปเวล9เพื่อที่จะเอา Ryze มาเล่นให้ได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ส่วนเรื่องไอเทมนะครับ อีกหนึ่งตัวที่จะมาใช้แบกเราในช่วงกลางเกมนี้ก็จะเป็นตัวของ ลิซันดาลิซันดาก็จะเป็น Invoker แล้วก็เป็นเฟยอสด้วยนะครับ ของที่เราจะใส่ให้มันถือรอให้ Ryze เลย ก็คือใส่เป็นของเล่น cast หนึ่งชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโชจิน หรืออาจจะเป็นบูวับก็ได้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น JG นะครับ เพราะว่าต้องการให้ skill มันคิได้นะ รอบนี้ผมก็เอาเป็นตัวของไอ้นี่ลงไปก่อนนะครับ ตัวของลิซันดานะ เพราะว่าผมขาดอีกแค่ 1 ดาวเท่านั้น เอาลิซันดาลงไปตอนนี้ก็จะทำให้ตัวโคโบโกะเราครบแล้วนะครับ รอบหน้ามันก็จะปลดได้แล้วนะ อันนี้คือถ้าเกิดเราปลดโคโบโกะได้แล้วผมก็จะเลิก roll แล้วก็ไปเวล9กันดีกว่านะครับ บอร์ดเราตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่แล้วครับ แต่ก็มีทรงและเหลือแค่โคโบโกะเท่านั้นครับ ก็จะเก็บเงินขึ้น 9 ไปหา Ryze มาเล่นได้บอกเลยว่าได้ Ryze 2ดาวมาเมื่อไหร่โอกาส top 4 มันเยอะมากๆครับสำหรับ comp นี้นะ มาเรียบร้อยครับโคโบโกะ and ยูมิวิธีการ position ของโคโบโกะผมก็แนะนำว่าเอายืนไว้ยังไงก็ได้ให้มันตายช้าที่สุดเลยครับ เพราะว่าตัวโคโบโกะมันจะมียูมิในการช่วย buff ตีเร็วให้ยูนาร่านะ ก็พยายามเอามันยืนหลบๆไว้นะครับ ให้มันตายช้าที่สุดจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะ อันนี้ผมก็ขายพวกตัวที่ไม่ใช้ทิ้งไปเลยครับ ตอนนี้ตัวที่เกินอยู่สำหรับบอร์ดเราก็จะเป็นตัวของซินเฉานะ เดี๋ยวผมต้องหาตัวของทากอนมาลง ผมลืมไปนะ ผมไปขายทากอนทิ้งหมดเลยอันนี้ <laughs> ลืมไปนะครับ เดี๋ยวค่อยหาทาริกมาลงแล้วกันนะ ตอนเวล9ก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงเราก็สามารถขึ้น 9 ได้แล้ว ตอนนี้ผมก็เก็บเงินมาที่ 50 บาทได้แล้วนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยขึ้น 9 แล้วไปหาทาริกมาลงก็ได้ มันก็จะครบ comp แล้วนั่นเองนะครับ โอเค รอบนี้เราเจอเป็นบ้านยอร์เดนที่ตบเราไปในช่วงต้นเกม แต่เหมือนเราจะไหวนะครับรอบนี้ ตัวแท้งผมยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่ามันยังเป็นแค่เซนจูนี่2ดาวอยู่นะ แต่ช่วง stage 4เซนจูนี่2ดาวยังไงมันก็พอแบก damage ได้อยู่แล้ว ก็ให้มันแท้งไปก่อนได้นะครับ แล้วค่อยไปเปลี่ยนช่วงท้ายเกมให้เป็นลิง2ดาวนั่นเองนะ แล้วมาดูเพื่อนรักของผมดีกว่าครับไอเชียบอลตอนนี้เก็บแต้มได้ 500 แล้วครับ สามารถปลดล็อกบล็อกออกมาเล่นได้แล้ว หลังจากมันได้บล็อกผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้เรื่อยๆค่อนข้างจะสูงมากๆนะ ตอนนี้มันมีแต้มอยู่ประมาณ 500 กว่ากับเลือดที่เหลืออีก 40 หน่วยอ่ะคือแม่งชิวเลยเว้ยไอบอลเนี่ยมาดูกันว่าเกมนี้ไอบอลมันจะเก็บแต้มไปถึงเท่าไหร่นะครับโอเค ในรอบนี้ผมได้มาเป็นทาริกเรียบร้อยนะ ก็ต้องเปลี่ยนใส่แทนซินเฉานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังงงอยู่ว่า เอ้ยไอ้เหี้ยกูขาดอะไรวะ กูเกินอะไรเนี่ยแต่ผมลืมไปว่ามันมีซินเฉาเกินที่ในบอร์ดครับ ผมเลยโอเคตัดสินใจอัพเวลเลยแล้วกันเพราะว่าผมอยากจะลงเมืองให้ครบนะครับเพื่อที่จะปลดล็อก Ryze มาเล่นในรอบหน้าเลยนั่นเองผมยังงงอยู่ว่าไอ้แค่กูขาดตัวอะไรวะเนี่ยไม่ใช่กูขาดตัวอะไรกูอะไรตัวอะไรในมันเกินในบอร์ดกูว่ายังไม่เห็นซินเฉานะครับมันยังเนียนอยู่ในบอร์ดเรานะตอนนี้นะครับ <laughs> โอเครอบนี้เราเจอเป็นบอร์ดยอร์เดนอีกแล้ว <laughs> ชื่อยอร์เดนนี่คนเล่นเยอะจัดทุกคนผมยังไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบจริงๆจังๆเลยเล่นไปได้ตาเดียวเองมั้งยังไม่ได้คลิปเลยครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมมาจัดให้ดูแน่นอนหวังว่าอาจจะเป็นยอร์เดน10เลยนะถ้าเกิดได้นะครับเดี๋ยวมารอดูว่าจะได้วันไหนนะ ซึ่งกำลังฮิตเลยนะครับยอร์เดนช่วงนี้โอเคผมปลดล็อก Ryze ออกมาเล่นเรียบร้อยครับได้มาแล้วตัว7บาท ตัวละครลับของเราก็เอาไปลงครับตอนนี้แทนสินเฉานั่นเองเพราะมันเกินอยู่ในบอร์ดเรานะก็ครบ comp เรียบร้อยครับสำหรับตอนนี้คือ trade มันจะไม่ขาดไม่เกินเลยนะทุกคนคือมันพอดีเป๊ะๆ trade แม่งสวยจัดแล้วผมเป็นคนโคตรชอบเลยไอ้ comp ที่ trade แบบสวยๆแบบนี้ <laughs> ผมโรคจิตนะผมชอบอะไรที่มันแบบเป๊ะๆอ่ะ แล้ว comp แบบครบๆแบบนี้คือผมเล่นบ่อยแน่เพราะว่า comp มันครบเอง <laughs> โอเคผมได้ทุบของนะครับได้มาเป็นตัวของเกาะผมก็เลยเอาไปทำเป็นกากอยให้เซจูนี่2อันเลยนะแล้วก็ตอนนี้คือบอร์ดเราค่อนข้างจะฮิตแล้วนะครับเหลือแค่ roll ให้2ดาวให้หมดนั่นเองตอนนี้บอร์ดเราแค่ดาวเดียวนะส่วนใหญ่นะครับลิงเอยทาริกเอยไลท์เอยอะไรพวกนี้ยังดาวเดียวอยู่เลยเดี๋ยวค่อยมา roll นะครับผมเก็บตังค์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อย roll ทีเดียวแล้วก็2ดาวได้ทั้งบอร์ดก็คือการันตีที่1ที่2แน่นอนครับตานี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับในเกมนี้เนาะ มาครับมา roll กันดีกว่ารอบนี้ผมว่าผมต้องการที่จะ win streak ต่อนะผม roll แล้วกันเพราะว่าบอร์ดผมมันยังไม่ค่อยฮิต2ดาวเท่าไหร่เลย roll ดีกว่านะครับอยาก win streak ต่อนั่นเอง ผมพยายามเก็บเซจูนี่ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดมันฟุกๆ3ดาวมาได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะแต่เหมือนจะไม่เจออะไร2ดาวเลยว่ะทุกคนไอ้เหี้ยไม่เจอสักตัวกูจะหลุด <laughs> ไอ้ตัวผมในบอร์ดมี2ดาวแค่ยูนาร่ากับเซจูนี่อ่ะทุกคนคิดดูอ่ะแล้วขึ้น9ได้ด้วยบอร์ดแบบเนี้ยคือ comp แม่งเก่งจริงเว้ยผมแนะนำเลยว่าลองเอาไปไต่ rank กันดูนะ comp นี้นะครับแม่งเก่งจริงๆเนี่ยดูจากบอร์ดผมได้เลยไอ้เหี้ยส่วนใหญ่คือตัวดาวเดียวหมดเลยอ่ะมีแค่ยูนาร่ากับเซจูนี่อ่ะ2ดาวอ่ะแค่นั้นคือไหวแล้วเว้ยแต่เหมือนจะแพ้บ้านไอบอลนะเพราะว่าไอบอลมันมีบล็อกแล้วนะครับเราน่าจะไม่ไหวกับมันแหละบอร์ดเรามัน <laughs> เหี้ยดาวเดียวทั้งบอร์ด <laughs> มี2ดาวแค่2ตัวผมจะหลุด โอเคก็แพ้ไปนะครับสำหรับ fight นี้เนาะ ส่วนในรอบวงนี้ผมก็อยากได้เป็นของแท้งนะแต่ว่าของแม่งเป็นคาวกาดซะส่วนใหญ่เลยคืออะไรวะเนี่ย <laughs> เลยหยิบมาเป็นไอ้นี่แล้วกันนะครับบับเบิลเวสแล้วกันเพราะว่าผม scout แล้วส่วนใหญ่คือเป็นไอ้นี่นะครับเป็น comp กายภาพแต่คือมันดีสุดแล้วอะดีกว่าหยิบคาวกาดแล้วกันนะ โอเคได้ลิง2ดาวครับสวยอยู่แล้วก็น่าจะย้ายของนะให้ลิงนะครับให้เซจูนี่ถือกากอยไว้สักชิ้นหนึ่งแต่ว่าผมไม่น่าให้เซจูนี่ถือหรอกครับผมน่าจะให้ทาริกถือมากกว่าเพราะเซจูนี่มันเป็นตัว3บาทอะอันนี้ผมเลือกทุบกากอยเลยนะแล้วได้มาเป็นเจาะเกาะเวทก็ถือว่าสวยงามมากเพราะว่า Ryze เรามันจะได้มีเจาะเกาะเวทนะครับตอนนี้บอร์ดเราขาดเจาะเกาะเวทนั่นเองเนาะนี่ผมเจอเป็นลิซันด้าใน shop นะครับผมลืมซื้อหรือเปล่านี้ผมไม่น่าได้สนใจแล้วมั้งเพราะว่าผมได้ Ryze 2ดาวแล้วแต่จริงๆควรซื้อนะอันนี้ผมลืมไปว่า มีลิซันด้าใน shop นะครับมันเงิน20ด้วยแหละผมเลยคิดว่าเฮ้ยกูซื้อดิเปล่าวะเพราะว่าไหนๆ Ryze มันก็แบกแล้วอะลิซันด้ามันไม่ค่อยได้ทำอะไรอะเนาะอย่างมากก็เอามาแค่แปะสถานะไอ้นี่ครับไอ้ที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามตีช้าแค่นั้นเองผมเลยคิดว่าไอ้เหี้ยซื้อดิเปล่าวะแต่สุดท้ายต้องซื้อนะครับเพราะว่ายังไง2ดาวมันก็ดีกว่าดาวเดียวอยู่แล้วนะ โอเครอบนี้เราได้ลิง2ดาวมาคือบอร์ดเราแข็งขึ้นแบบประมาณ 30% เลยนะเพราะว่าลิงมันเก่งกว่าเซจูนี่2ดาวอยู่แล้วครับลิง2ดาวนะเลยทำให้บอร์ดเราแข็งขึ้นจริงๆนะตอนนี้ก็สามารถชนะ fight ไปได้นะครับอันนี้บอลเราเก็บได้ประมาณ800กว่าแล้วนะไอ้บอลคือมันได้ quest ผมไป scout ดูมันนะมันได้ quest ค่อนข้างง่ายเลยเว้ยอีกเท่ามันออก quest โคตรง่ายอ่ะตาที่ผมเล่น hard แบบ hard force เลยอ่ะคือผมเล่นทั้งวันทั้งคืนแต่วันที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังกันอ่ะไอ้เหี้ยผมไม่เจอ quest ง่ายๆเลยไม่เจอแบบ quest แบบแพ้ต่อเนื่องโดนฆ่าอะไรก็ไม่มีครับช่วงต้นเกมคือ quest เชี่ยอะไรก็ไม่รู้แบบแพ้สลับชนะเงี้ยแล้วบอร์ดผมโคตรโง่อีกเท่าจะไปแพ้สลับชนะไงต้นเกม <laughs> ผมก็เลยไม่ได้คอนเทนต์อีกเท่า cast แบบสุดสายไว้ทุกคนดูสักทีนะก็มีเป็นคลิปแรกที่ผมลงไปก็ cast 1,000 นั่นแหละครับคือเล่นไว้ได้ดีสุดแล้วอ่ะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอามาให้ทุกคนดูให้ได้ครับสำหรับอีกเท่าแบบ cast แบบสุดแบบหมดและหมดทุกอย่างอ่ะแบบ cast สุดสายอ่ะ นั่นแหละครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจัดให้ดูแน่นอนเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะผมพยายามไปหลายวันแรกที่ไม่ได้สักที <laughs> โอเคผมได้ Ryze แพรมาครับก็เดี๋ยวมา roll กันว่าจะฮิต2ดาวเลยไหมรอบนี้ได้ลิซันด้าด้วยนะผมลืมซื้อลิซันด้าตัวนั้นจริงๆแหละทุกคน <laughs> จริงๆควรซื้อนะถ้าเกิดมัน2ดาวยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วอะลืมจริงๆครับเดี๋ยวค่อยมา roll ใหม่แล้วกันตอนนี้ผมก็ save เงินไว้ที่20 บาทก่อนนะส่วน item ในรอบนี้ผมคิดว่าผมน่าจะหยิบเป็นของแท้งนะครับเพราะว่าบอร์ดเราของแท้งเยอะมันก็จะยิ่งยืนได้นานแล้วก็ไอตัวของยูนาร่าก็สามารถ spam skill ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเครอบนี้ผมได้เซจูนี่มา6ตัวนะก็เงินได้มาจาก encounter นะครับได้ลิงมาตัวที่4หวังว่าจะ3ดาวได้นะโอเคยูนาร่าเฮ้ยยูนาร่า7ตัวว่ะทุกคนขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นโอเคเปิด item มาครับน่าจะหยิบเป็น Bubble Wave ไหมโอเคหยิบมาเป็น Bubble Wave นะเดี๋ยวทาริก2ดาวเมื่อไหร่ผมก็จะย้ายของจากเซจูนี่ไปให้ทาริกนะครับแล้วรอบนี้ได้มาเป็น Ryze 2ดาวเรียบร้อยครับบอร์ดเราแข็งขึ้นแบบ 30% แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 100% แล้วนะครับสำหรับบอร์ดเราเจอเป็นบอร์ดไอบอลตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าไอบอลเขามีบล็อกด้วยนะครับของค่อนข้างจะดีเลย แล้วผมรู้สึกว่ามันจะมี dupe ทองด้วยนะ มันขอแค่บล็อกอีกตัวเดียว มันก็จะสามารถทำบล็อก 2 ดาวได้แล้วนะครับ และถ้าเกิดบล็อก 2 ดาวเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าบอร์ดผมน่าจะสู้ยากมากๆแน่นอน บล็อกมันล้วงได้ทุกคนดูดิมันโดดเข้ามาแผงหลังเราแล้วอะแต่โชคดีที่ตัวหลักๆ เรามัน 2 ดาวหมดแล้วไง มันก็เลยทำให้ยืนได้นะครับยูนาร่าเราไม่ตายด้วยนะ แต่ว่าไลท์เราตายไปแล้วนะครับ รอบนี้ผมก็เลยชนะไปได้นะครับยูนาร่า damage หมื่นกว่านะ ไลท์ก็ cast ไป 2 ที damage 6,000 เลยนะครับ ถ้าเกิดมันได้ยืนจนจบ fight ผมบอกเลย damage แม่งเป็นหมื่นแน่นอน รอบนี้ได้มาเป็นทาริกแพรนะ โอเค ได้เป็นลิซันดา2ดาวนะครับ roll ต่อครับ ได้เป็นทาริก2ดาวเรียบร้อย ถือว่าสวยงามมาก ย้ายของไหม น่าจะลืมนะครับวันนี้ <laughs> roll ดูครับ ถ้าเกิดได้เป็นยูนาร่า3ดาวก็ดี แต่เหมือนจะไม่เจอเลยนะครับ โคโบโกะกับไอโคโบโกะกับไอเคนเนนผมก็ยังไม่2ดาวเลยด้วยซ้ำนะ อยากได้แล้ว2ดาวแต่มันจะไม่เจอเลยว่ะทุกคนมันเวล9แล้วด้วยเนาะเอาดีผมเจอเป็นลิงนะ แต่ว่าไม่น่าได้เก็บแล้วนะครับผมน่าจะหาเป็นยูนาร่ามากกว่า ทำ3ดาวนะครับ ก็เลยขายลิงตัวนี้ทิ้งไปแล้วกัน แล้วก็ขายไอเชนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว รอบนี้เราเจอเป็นบอร์ดยอร์เดนนะ เวล10ไปแล้วด้วยนะครับ ใกล้จะฮิตไอตัวของฟิต3ดาวด้วยนะครับ เห็นปะขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดเขาฮิตได้นี่โอกาส comeback ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าเจอเป็นบอร์ดเราไง บอร์ดเราแม่งโคตรแข็งก็เลยทำให้ฝั่งตรงข้ามน่าจะโดนปิดไปเรียบร้อยครับ ไม่ทันได้ทำฟิต3ดาวก็เลยตายไปก่อน ไม่ไหวกับเรานะครับ บอร์ดเราแม่งแข็งจริงทุกคน รอบนี้ผมเลยตัดสินใจที่จะ nerf บอร์ดให้ไอบอลนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะทำ1,000ได้แล้วนะครับ สงสารเด็กมันหน่อยเห็นปะ <laughs> มันแค่เหลือ quest roll ร้านค้าอีกไม่กี่ทีเอง มันใกล้จะครบพันแล้วอ่ะ ผมเลยอ่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อจะได้คอนเทนต์ของไอบอลมาเล่นด้วยนะครับ ผมก็เลย nerf บอร์ดให้มันนะ รอบนี้ผมเอาตัวหลังไปยืนหน้าหมดเลย ก็เลยแพ้ไปนะครับ fight นี้ ถ้าเกิดผมวางบอร์ดดีๆจริงๆ ก็สามารถชนะได้นะ เพราะว่าบล็อกมันยังไม่2ด้วยนะครับไอบอลน่ะไม่น่าจะไหวกับเราแน่นอน ยังไงก็แพ้ครับ แต่ว่าผมให้มันเล่นไง เลือดผมเหลือเยอะ มาดูกันว่าไอบอลเขาจะ cast ได้เท่าไหร่นะครับในตานี้ แต่เต็มที่ก็น่าจะได้แค่1,000แหละ เพราะว่าเลือดเราเหลือกันน้อยแล้วอ่ะถ้าเกิดได้ถึงพันแบบ1,500อะไรอย่างงี้จะเฟี้ยวมากเลยนะ แต่ว่าไม่น่าได้ครับตานี้ <laughs> โอเค รอบนี้ผมหยิบมาเป็นคาวกาดแล้วกัน เพราะว่ามีของแท้งอยู่แค่ชิ้นเดียวนะ ที่มีอยู่ในวงนั้นนะครับ ก็เลยหยิบมาแล้วกันนะครับ รอบนี้ผมได้เป็นโคโบโกะ2ดาวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจอเป็นไลท์แต่ว่าไลท์น่าจะทำ3ดาวยากนะ เพราะว่าผมอยู่แค่เวล9เองเงินก็หมดแล้วด้วยนะ นี่ผมก็หยิบของแท้งมา จริงๆจริงๆคือผมเล่นยังไงก็ได้แล้วเว้ย คือให้ไอบอลมันเล่นแล้วอ่ะ มันใกล้จะ roll ครบแล้วนะ อันนี้มันขาด roll แค่ไม่กี่ทีเอง ผมคิดว่าให้มันขายบอร์ดไปเลย ผมบอกมันว่ามึงขายเลย เนี่ยขายพวกตัวที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปแล้วก็ roll ครับทำ quest ได้ครบเพราะว่ารอบหน้าต้อง cast แล้วนะ ไม่งั้นเลือดมันจะไม่พอเล่นเอานะครับ จริงๆมันพอแหละ แต่ว่ามันจะได้เล่นไม่กี่ turn ไง ผมเลยให้มันทำ quest ได้เสร็จตั้งแต่รอบนี้แล้วรอบหน้าก็ cast มาเล่นเลยดีกว่านะ ก็น่าจะได้ 1,000 ชัวร์ๆครับตอนนี้เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกครับ เดี๋ยวมีคลิปเป็น POV ของไอบอลมาให้ดูนะในการเล่นเกมนี้นะครับว่าไอบอลเขาดวงดี ยังไงเล่นเก่งยังไงมาจบ cast 1,000 ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอบอลของเรามันทำยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นคอนเทนต์บอลโชว์เคสหรือจะเป็นบอลโชว์โง่นะครับ <laughs> เราดูได้เลยทุกคนเดี๋ยวมีมาเร็วๆนี้แน่นอน อาจจะเป็นคลิปถัดไปอย่างนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวผมไปตัดต่อเลยเพราะว่าทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปตัดคลิปของไอบอลต่อเลยแล้วกัน และเรียบร้อยครับไอบอล 1,000 แต้มอีกเท่า cast เลยเพราะว่าเลือดไม่พอแล้วครับเลือดเหลือกันคนละ 10-20 หน่วยอย่างนี้ยังไงมันก็ไม่พอแน่นอนต้อง cast แล้วนะ กดเลยไหมไอ้เช่นนี้เขาลังเลอะไรอยู่ไม่รู้อ๋อผมถามมันว่ามึงมี quest อะไรบ้างเลือดพอที่จะทำได้ไหมแต่ผม ฟังที่มันพูดมาคือแต่ละ quest ยากๆทั้งนั้นเลยผมเลยโอเคมึง cast มาเลยเพื่อนแล้วมันได้มาเป็นแอนนี่3ดาวนะครับ เรียบร้อยตานี้ก็คือผมแพ้แล้วให้มันเล่นไงให้บอลได้โชว์นะครับแอนนี่3ดาวตัวนี้ก็ถือว่าแก้มือจากรอบที่ผมทำแอนนี่3ดาวได้รอบนั้นนะแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับรอบนี้ไอ้บอลเลยจัดแอนนี่3ดาวมากระทืบให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดู skill ของหมีกันว่าทำอะไรได้ครับก็คือไล่หวดนะ มันจะเอาแอนนี่ขึ้นไปขี่นะครับหมีมันจะไล่หวดชาวบ้านเลยก็คือแม่งโคตรถึก แต่ว่าถามว่ามัน skill เวอร์ขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นว่ะสำหรับ skill หมีนะมันถึกจริงนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอ5บาท3ดาวเหมือนกันแล้วเจอเป็นตัวที่แบบเก่งกว่ามีโอกาสแพ้ได้นะหมีตัวนี้มันไม่ได้ skill เวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับมันแค่ถึกเฉยๆเนาะนี่เลยเอาไอ้นี่ขึ้นไปขี่นะครับทุกคนเห็นไหม <laughs> แล้วก็ไล่หวด skill ไม่ได้เป็น damage burst นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น true damage ด้วยมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ก็เก่งแหละ5บาท3ดาวไงมันก็ win con ได้อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเจอ5บาท3ดาวเหมือนกันก็อาจจะไม่ไหวนะครับ โอเค roll ครับรอบนี้ผมอยากได้ยูนาร่า3ดาวซึ่งขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นไอ้เหี้ยออกหน่อยเถอะเพื่อน ตัวเดียวเองขอร้องเลย เจอหรือเปล่าเงิน 40-50 บาทเนี่ยตัวเดียวอ่ะ <laughs> ตัวเดียวอ่ะแล้ว fight สุดท้ายแล้วด้วยอ่ะเลือดเหลือกันคนละชีวิตอ่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ฮิตจริง ไอ้แม่งไม่ฮิตจริงผมจะหลุด ไอ้เงิน 40-50 บาทโอ้โหแม่งไม่ฮิตจริงด้วย เวรจริงๆเกม แต่ก็ไม่เป็นไรครับยังไงก็แพ้อยู่ดีนะก็ถือว่า roll ให้ดูว่าตานี้ดวงผมระยำเกิน <laughs> ยูนาร่าตัวเดียวไม่ฮิต <laughs> โอเคมีไล่หวดครับเอาไอ้นี่ขึ้นไปขี่แล้วไล่ตบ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 โล่ขาวมันเยอะอยู่นะแต่ว่าเห็นไหมมันค่อนข้างช้านะครับถ้าเกิดเจอ5บาท3ดาวเหมือนกันผมว่ายังไงไอ้นี่น่าจะสู้คนอื่นไม่ค่อยได้แน่เลยวะโอเคก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสได้เห็นแน่นอนครับทุกคนก็จบกันไปแล้วสำหรับเกมนี้เนาะก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์เอามาให้ดูเป็นแนวทางการเล่นแล้วกันนะครับสำหรับ comp ที่เอาไปใช้ไต่ rank นะผมรู้สึกว่ามันเก่งจริงนะสำหรับ comp Yunara Ryze แบกนั่นเองนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน